ช่อง TUK CHUTCHADAPORN นะคะ จะพาเพื่อนๆมาชมกล้วยไม้ นี่นะคะ นี่เขาเรียกตุ๊กตาเริงระบำนะคะ เนี่ยมองสวยเนาะเหมือนกับตุ๊กตานุ่งกระโปรง เห็นไหมดอกสีเหลือง อันนี้เป็นกล้วยไม้ทนนะ ออกดอกง่าย ออกดอกตลอดทั้งปี เป็นไม้ที่ทน บานทิ้งนานหลายเป็นอาทิตย์เลยกว่าจะเหี่ยวนะพาเพื่อนๆมาชมนะคะ อันนี้คือตุ๊กตาเริงระบำนะคะ แตกหน่อง่ายนะเนี่ยมันจะขึ้นเป็นพุ่มออกมา เห็นไหมคะ อันนี้ก็จะแตกหน่อเล็กๆ แล้วเดี๋ยวมันก็จะแตกยอดออกดอก เห็นไหมคะ นี่เขาเรียกตุ๊กตาเริงระบำ นี่ก็ได้มาอีกต้นหนึ่ง อันนี้ไม่รู้เรียกอะไร มันออกสีขาวอมชมพูอ่อนๆแต่ดอกใหญ่นะ ใหญ่มากเลยเนี่ย เนี่ยนะ เห็นเนี่ยไหมเนี่ย ดอกเขาใหญ่ ได้มาเมื่อวาน เป็นไม้ปลูกได้ตลอดทั้งปีนะ ออกดอกเนี่ยนี่ต้นหนึ่งก็ได้มาเมื่อวานเหมือนกัน <coughs> เป็นไม้ที่ออกทั้งตลอดปี เป็นไม้เลี้ยงง่ายค่ะ นี่แล้วเพื่อนๆดูนะ เห็นไหมมันออกรากแล้วนะ เห็นไหมเพื่อนๆเห็นรากไหมเนี่ย แล้วเราก็ตัดตรงเนี้ย ตัดใต้ที่มันออกรากเนาะ เนี่ย แล้วก็ไปเพาะ เอาไปปลูกได้เนี่ยออกรากเนี่ย ปลูกง่ายนะเนี่ย นี่ก็มีเนี่ยเห็นนะออกรากเต็มเลยเนี่ยเอาไว้เรามาตัดกัน แล้วไปปลูกกันเนาะแนะนำกล้วยไม้กันนะคะ กดติดตาม กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ